สวัสดีค่ะ คลิปนี้นับพามาชมบรรยากาศสวยๆของสนามกอล์ฟในประเทศอังกฤษนะคะเนาะ ก็คือว่า พ่อปู่เพิ่นมาเล่นกอล์ฟนับก็เลยมานำเนาะค่ะเนาะ มานำนับก็เลยถือโอกาสถ่ายสนามงามๆพี่น้อง สนามบรรยากาศดี เนี่ยค่ะ ก็คือว่าแบบมีเขาพร้อมนะคะ อยู่ประมาณว่าเป็นมีเขา ขึ้นไปก็มีเขาสามารถย่างได้เด้ค่ะนี่ ย่างได้ เดี๋ยวนับสิพาย่างอ้อมไปเท่าที่สิย่างได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิมีแบบเป็นมีร้านอาหารแหม ร้านอาหารในสนามกอล์ฟ แล้วก็มีคนนั่งอยู่ด้านข้างเนาะ นับกะย้านถ่ายติดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนับสิย่างเลาะข้าง ย่างเลาะข้างได้ค่ะ แต่ว่าย่างลงไปบ่ได้ อันตรายเด้อ <laughs> สามีว่าย่างเลาะข้างได้อยู่นี่ค่ะ ดอกไม้นับสิให้เบิ่ง เนี่ย ดอกดาวเรืองบ้านเฮาเนี่ย นับบ่รู้ว่าดอกดาวเรืองนี่เป็นดอกไม้บ้านเฮาหรือเป็นดอกไม้บ้านเพิ่นเนาะ แต่ว่านับก็เห็นมีปลูกอยู่นี่แหม เออ <laughs> นี่ค่ะ เนี่ย ดอกดาวเรืองบ้านเฮาชัดๆนี่แหละค่ะเนี่ย งามเนาะ นี่ค่ะ เข้าไปข้างในก็เป็นนี่แหละค่ะ ร้านอาหาร นี่ค่ะ งามเนาะ แม่ย่ากับสามีนั่งเบิ่งอยู่พุ้นค่ะ สามีเพิ่นบ่มักเล่นเนาะ ลาวบ่ได้ลงเล่น ลงแต่ลูกชายกับพ่อปู่ นี่ค่ะ สนามบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศร่มรื่น ถ้าบ่ติดว่าหนาวนี่มานั่งเล่นได้หมดมื้อละค่ะ แต่ว่าอันนี้มันหนาวโพดค่ะ สิมานั่งเล่นอยู่หมดมื้อบ่ได้ดอกค่ะ มันหนาว เห็นมีแดดจังซี่ อุณหภูมิก็อยู่ที่ 10 องศาค่ะ มื้อนี้ อยู่เมืองดาร์บี้เนาะค่ะเนาะ ดาร์บี้ก็สิเป็นเมืองประมาณออกเขตทางหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็สิแบบว่าทางเหนือแหมเนาะค่ะเนาะ เห็นสามีบอกว่าดาร์บี้ก็สิเป็นออกเหนือ คันบ้านเฮาก็สิเป็นเพชรบูรณ์หล่มสัก คันเหนือแท้ๆก็สิเป็นแมนเชสเตอร์ เป็นลิเวอร์พูล อีหยังประมาณนี้ล่ะ ประมาณนี้เนาะ คันอันนั้นเหนือคักๆ แต่อันนี้ก็สิอยู่ประมาณว่างกำลังสิไปเหนือแหม เดี๋ยวคลิปนี้นับกะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีคัก งาม ดอกไม้กำลังงามค่ะ สวัสดีค่ะ